ยังมีโรงกดที่ที่เลี้ยงสัตว์เสียสัตว์บนฟ้าเนิน แล้ว จางเตือนกว้าง มีโรงแม่โรงรถก็หมดทุกอย่างต่างตลาดลางตลาดบน ต่างคนใกล้และไกล ในตอนนี้มีตือกวนคือกัดคนสำนักมากมาย ที่ก็ไล่ภาษา มีพระราชวังในพระราชสำหรับเจ้าพระยา พระองค์ที่เสด็จมาไป อย่าก็สมมุติวงศ์ พระเจ้าคือองค์กษัตริย์ นาแล้วองค์กษัตริย์ อย่าก็สมมุติวงศ์แต่ในองค์กษัตริย์อยู่ภายใต้เสวกฉัตร ที่เธอผู้ที่ยิ่งใหญ่ ก็แปลกว่ามาเราร้องนะเธอที่คลองกรุงเลยไหลสมัยด้วยกัน ตลอดทุกวันมา ในฐานะเป็นประมุขและความสุขถูกประชารัฐ มีความสามารถรวมรัก น้องนานแล้วนักหนา เพื่อความสุขและสะดอนตอนต่อมา เมื่อประกามีความสุข ก็แสนสนุกดี ปฏิเสธเลยว่าถูกนะเธอที่เราหมดความสุขแล้ว เพื่อลูกแก้วที่เธอทำ เราต้องจำในทวงสี เรื่องลูกเราประพฤติตนก่อนไม่ดีสุดที่จะอาวรณ์ เราต้องที่จะร้อนใจ พอจะซ่อนแม่บอนสร้างแต่หน้ากวางไม้ ที่สร้างก่อนนะ ก็แต่กวางไม้ พอจะซ่อนวอนสร้างนี่แต่ก็กวางไม้ ลูกเรา ที่เธอกระทำ ในทางที่ไม่ดี เมาสุราและผู้หญิงนั่นคือสิ่งชั่วประพฤติตนเธอสร้างตัว ความชั่วลือทางกรุงศรี ทั้งความทุกข์ก็แอดูนับพูนทวี เพราะลูกนี้เธอทำนึกก็น่ารำคาญ เมื่อยามเช้าหน้ากว้าวตามกระชอบมามปี ที่สร้างก่อนนะ ย่อมามปี ศรีสากรที่รัก แล้วก็เธอพอจะจำได้หรือเปล่าว่า เราทั้งสองครองเบญจศีลประเทศเป็นเวลานานเท่าไรมาแล้วล่ะเธอ สวัสดีก่อนค่ะหม่อมคะ คือสิ่งนี้จำได้อยู่เสมอหรอก เป็นเวลานาน สี่สิบปีห้าเดือน สิบสองวันที่ผ่านมาแล้ว เธอจำได้ตลอดทั้งวันเวลาเหรอ ก็คิดอยู่เสมอหม่อมคะ แล้วเธอพอจะรู้หรือเปล่าว่า ทั้งหมดที่ผ่านมาแล้วกี่ครั้ง อ๋อ สิ่งนี้จำไม่หมดจดไม่ไหวหรอก ฉันคิดว่าคงจะเป็นหมื่นหมื่นก็ไม่แน่ ทีนี้เราทั้งสองก็มีความเป็นทุกข์ยิ่งนัก ระยะเวลาสี่ปีที่ผ่านมาแล้ว เราทั้งสองพึงปรารถนาให้ประชาชนมีความเป็นสุขในทั่วถึงทุกบ้านครัวเรือน ก็จริงหม่อมคะ แต่บัดนี้เราทั้งสอง นับวันตั้งแต่อุดมศักดิ์โตขึ้นมาเป็นหนุ่มแล้ว นั่นก็เริ่มทุกข์ตลอดมา ทำไมอุดมศักดิ์ลูกรักเธอสร้างแต่ความชั่วช้าเลวทราม นี่สิ่งที่เธอกระทำ เธอรู้หรือรู้หรือเปล่าว่า ผู้อื่นรับความเดือดร้อนไม่ขาดระยะ สิ่งที่เธอจะทำทำตามใจชอบของเธอเสมอ เมาสุราล่าผู้หญิงเล่นการพนันเป็นประจำ นั่นก็หมายถึงผู้อื่นรับความเดือดร้อน ก็สิ่งนี้น่าวิตกจริงนักหม่อมคะ พยายามสอนเธอด่าว่าเธอ อุดมศักดิ์ แล้วก็เธอจะไม่อยากฟังคำพ่อคำแม่หรอก ลูกเอ๋ยสิ่งที่ดีเธอควรจะทำ สิ่งโน้นไม่ดีเธอไม่ควรจะทำ ทำไมที่เธอไม่อยากจะฟังคำพ่อคำแม่ ก็เธอทำตามใจชอบของเธอเสมอ ผู้หญิงในเป็นยศิลประเทศเหรอ เธอชอบใครพอใจใคร จะเป็นลูกใครก็ไม่ว่า ในเมื่อเธอต้องการแล้ว ก็เป็นผลสำเร็จในด้านความชั่วช้าเลวทราม ก็เช่นนั้นล่ะเธอ แต่ทำไมไม่แต่งงานในเธอหมดเรื่องมาราวจีหม่อมคะ ก็จริงอยู่แล้ว อุดมศักดิ์ลูกแล้วเธอยังมีคู่หมั้น แห่งนครโบราณประเทศ หมายถึงทายาทกษัตริย์ เตโชบราเจ้าโสบรา นั่นก็คือมาลินีธิดาสาวสุสวัสดิ์ เราต้องรอการแต่งงานเป็นเวลานานมาแล้วหรอก สิ่งที่พี่รอการแต่งงานเหรอ เพราะลูกเรายังสร้างตนเป็นคนชั่ว ประพฤติตัวเลวเสเลว แต่ถ้าหากว่าแต่งงานระหว่างเธอกับมาลินี เธอยังสร้างความชั่วในโพราย ความชั่วนั้นจะมาสู่เราทั้งสอง ในฐานะที่เป็นพ่อและก็เป็นแม่ ก็หมายความว่า ถ้าหากเธอไม่เลิกจากความชั่วแล้ว ไม่มีวันที่เธอแต่งงานได้เหรอคะเช่นนั้น ฉันมองไม่เห็นทางแล้วหรอกทำไมเธอมองไม่เห็นทางอะไรล่ะ ไม่มีวันที่เธอจะได้แต่งงาน เพราะเธอคงไม่เลิกจากความชั่วหรอก เพราะฉันไม่แต่งงานให้เธอหรอก แล้วอีกประการหนึ่งที่พี่มีความเดือดร้อนยิ่งนัก สิ่งนั้นเกี่ยวกับอะไรไม่ทราบหม่อมคะ เธอรู้ดีอยู่แล้วเช่นกันหรอก ผู้ใดที่นำเธอมาเลี้ยงในราชวัง เดี๋ยวนี้เธอโตขึ้นมาเป็นสาวแล้ว เธอลูกในนาม เราก็ปิดบังไว้เป็นความลับเป็นเวลานานแสนนาน คือสิ่งนี้ไม่น่าวิตกอะไรมากนัก ทำไมเธอบอกว่าไม่น่าวิตก ไรเธอเด็กดีน่ารัก เธอมีความเคารพต่อเราทั้งสอง ก็เหมือนพ่อเหมือนแม่เธอหรอก ซึ่งสิ่งนี้เธอไม่เข้าใจความจริง ว่าเธอลูกใครอยู่ที่ไหน เธอเข้าใจว่า เธอทายาทกษัตริย์ เลือดของพ่อเลือดของแม่ แต่ทำไมสิ่งที่น่าคิดหรอก แต่อย่าลืมว่า ด้วยความมึนเมาอุดมศักดิ์ด้วยความชั่วช้าเลวทราม ที่กลัวว่าไม่วันก็วันหนึ่ง จะนำความชั่วไปยังปราสาทสุดาวัน โอ้หม่อมคะ ก็สิ่งนี้เป็นไปไม่ได้หรอกทำไมล่ะ เธอลงความเห็นยังไงเป็นไปไม่ได้ เลยเธอเข้าใจว่า อุดมศักดิ์เป็นพี่เธอ เธอมีความเคารพมีความรัก เหมือนพี่หรอก ฉันมองไม่เห็นที่จะเป็นไปได้นะแต่ก็แต่อย่าลืมว่า อุดมศักดิ์ก็รู้เช่นกันว่านางไรไม่มีพันธะไม่ใช่เลือดของพ่อไม่ใช่ลูกของแม่ ไม่ใช่น้องของมันหรอก ถ้าหากว่าอุดมศักดิ์บอกความจริงต่อเธออย่างนี้ล่ะ แล้วจะขอความรักต่อนาง เช่นนั้นหม่อมคะ ก็ไม่ควรวิตกอะไรมากนัก ฟังตัวลูกรักอุดมศักดิ์เป็นกรณีพิเศษ ไม่ให้เธอไปยังปราสาทสุดาวัน เธอไปที่นั้นเธอคงจะรับโทษ แล้วโทษที่เธอรับ สิ่งนี้ก็แล้วแต่กรณีที่เกิดขึ้นนะหม่อมคะ ทรงฟังตัวลูกรักอุดมศักดิ์ ที่เห็นด้วยนะเธอ หมายความว่าอุดมศักดิ์ห้ามเธอไปปราสาทสุดาวัน เธอไปที่นั้นลูกเราคงจะรับโทษ โทษที่เธอจะรับแล้วแต่กรณีที่เกิดขึ้นเหรอ จริงค่ะหม่อมคะ ที่เห็นด้วยเลยเธอ พระจอมปองทรงสร้าง พระจอมปองทรงสร้างหรือต่อลูกแก้ว เมื่อมองเห็นแล้วที่เธอทำ น่าน่าจำในทวงสี แล้วก็ห้ามเด็ดขาดไม่เธอสู้ประสาทปานี แม่นเธอนี้ไม่กว้าง ได้ดังใจ เราจะลงโทษก็ไม่ปลอดรีนะเธอแน่ เป็นการสร้างพ่อแม่ เลยจะแน่กว่าสิ่งไหน เมื่อจะสร้างลูกได้แล้วไม่ให้เธอไปหยุดไปในราชวัง นิทานนั่งมันอย่างยาว ยานะ เรื่องอย่างยาว เขาผู้นี้คือใครมาจากไหนไม่มีใครรู้หรอก นอกจากผมผู้พากย์เท่านั้น นั่นก็หมายถึงอุดมศักดิ์ทายาทกษัตริย์แห่งเวียงเป็นยศิลประเทศ เกิดมาสร้างแต่ความชั่ว สร้างแต่ความเดือดร้อน มีเว้นแต่ละวัน เขาก็คือยอดชายในที่เมา เริ่มแล้วรุ่งอรุณก็วันใหม่ก็เริ่มเมา ในเมื่อเมาแล้วท่านผู้ชม คุณจะทำอะไรต่อไปตามชมท่านครับ เธอมีความรักสุราและหรือยิ่งคว แม่ มองดีแต่สิ่งของ แม้ว่าที่เธอต้องการ เคยจะซ่อนวอนครั้งนี้เธอก็หากวางไหม โปรดสร้างความชั่วร้าย เกิดขึ้นในพระทาน สร้างตนพระปิดตนนี้เป็นคนแฟนละ รักเธอเที่ยวแร่ละ ตลอดไป เมาสุราลาผู้หญิงนะสิ่งที่เธอทำ เธอสร้างความระยำ เธอมาเสียยิ่งใหญ่ เมื่อผู้หญิงที่เธอต้องการแล้วไม่ว่าใคร เพราะเธอนี้มั่นใจ ตลอดมา แต่นางหนึ่งที่เธอต้องการ มานานแล้ว มา เมืองผู้ใหญ่ครับ คุณทุกคนไม่มีรู้หรอกว่าผมกำลังคิดอะไรทำอะไร ไม่มีใครช่วยเหลือได้เลย นี่เมื่อเมาแล้วก็เมาด้วยกันทุกๆคน ผมมีความสุขคุณก็สุขด้วย แต่ก็เมื่อผมมีความทุกข์ไม่มีใครช่วยเหลือได้หรอก มองไม่เห็นเลย อ๋อก็ตัวตรงสักกับ แต่อย่างนี้กับ ไม่ควรตีจะหลบตัวเฉยๆ ควรตีจะบอกแกอยู่ตัวกับ นี่ที่คุณอ่าปรักปรำและประนามพวกผมว่า ช่วยเหลืออะไรไม่ได้ เมื่อน้องมีความเดือดร้อนเมื่อน้องมีความทุกข์ทุกข์ผมทุกข์โดยกินกินโดยดื่มดื่มโดยเมาเมากัน นั่น น้องซัก นี่เดือดร้อนอะไรกับ มันต้องบอกให้รู้ดิ บัดเรือกับ น้องต้องการอะไรบัดเรือบอกผมกับจริงไหมไม่ใช่ เอ้ยนี่ คุณลงลงลงไปเบอร์เนอร์มาช่วยเรื่องนี้ไม่ได้มันพิษเร็วจริงไหมรัก นี่ว่าเจ้าตึงตาเริ่มพิษเนี่ยมองไม่เห็นเลย เริ่มเมาเลยขึ้นตำแจ้งตะวัน นี่ไม่ต้องกินหมาแก้วเดียวครับ พอเลยพอเจือมันอยู่ข้างในแล้ว เออเนี่ยมัน มองมาตรงนั้น ตรงกันเลยมันเรือ คุณทั้งสองไม่รู้นะครับ ไม่รู้ครับต้องการต้องการอะไรครับ คือสิ่งที่ผมต้องการเข้าใจไปด้วยครับ ผมต้องการผู้หญิงคนหนึ่งครับโอ้ ต้องตักครับ ถึงผู้หญิงกี่ปก ผู้หญิงคนนี้ไม่ถึงใจครับ ส่วนในในกันในเมืองนี้ก็ให้ฉายาโมโรเลวาโมตอวครับ หมายความว่าไงล่ะ โมทุกวันโมทั้งวัน เราหนักดื่มสุราหนักหลาผู้หญิงครับ ผู้หญิงคนหนึ่งคนใดครับเมื่อเราต้องการต้องตกเป็นเหยื่อเสมอ จะไม่ว่าลูกใครที่ไหน อ่าน บอกมาเลยครับผู้หญิงคนนี้ใครครับ รู้ที่เตอะ นั่นก็หมายถึงน้องไรในปราสาทสุดาวัน โอ้ แล้วผู้หญิงคนนี้คนที่จะเว้นคนไม่ได้ครับ เว้นแต่เรื่องอะไรล่ะ แล้วไม่ใช่น้องสาวครับเมืองเข้าใจผิด ปัดปีลาวครับ อย่าเว้นนี่จะเคยกันเราตรงกันเราจบ กำลังมาอย่างปีเราไปเนอะนี่ ก็เป็นเฮ้ยที่ตรงเว้น เออเรื่องเว้น เมื่อเราไปไหนก็กลัวเมื่อเราไปเดินไปไหนยาตายไปเทพเทพ เออเรื่องเว้ย หน้าที่ลูกเจ้าก็วันนี้เลยจะไม่หมอไม่ให้น้องซัก แต่ต้องเมียเพื่อนในหมู่เรา